อาบน้ำจระเข้ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาหยิบพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ ตามกำลังศรัทธาเช่นกันค่ะ พอเข้าไปแล้วให้ไหว้พระก่อนนะคะ
อยู่นะครับ ก็ไป ไปกราบ
พอแล้วลูกพอแล้ว
เป็นคนกล้าตลาดประโยชน์ค่ะเป็นประโยชน์แล้วมันจากการจึงใช้ของกล้าใหม่ ไหว้พระเสร็จแล้วตัวนี้ตัวแรกนะคะที่จะอาบน้ำจระเข้
ลอยนะครับ เข้ามากราบไหว้ หลวงพ่อนะครับก็ทางวัดก็มีการก่อสร้างขึ้นนะครับ ทางวัดก็มีการก่อ
เอ๊ะ สาธุสาธุ อืม แปด เนาะ
เป็นสามหนึ่งแปด
ผมพาลูกมาอ่านะฮะวันเด็กฮะเลยพาลูกเลยมาหาหลวงพ่อ
ครับผมครับ
พอดีแบบยังไง อันนี้พอดีเลย พาลูกได้มาเที่ยววันเด็กพอดี
เดินทางมาจากที่ไหนครับ
ผมเดินทางมาจากจังหวัดสระแก้วครับผมอำเภอเมืองฮะ
อ๋อเคยเคยมากี่ครั้งนะครับ
นี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกครับผม
แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่เข้ามา
โอ้รู้สึกโอ้โห ยังไง ปลื้มใจ ตื้นตันใจบอกไม่ถูกอ่ะคือไม่เคยมาแล้วได้เห็นได้เห็นได้มากราบหลวงพ่อครั้งแรกคือ เหมือนมีพลังบางอย่างนะ ว่าวันนี้ว่าจะเสี่ยงโชคแล้ว
ครับแล้ววันนี้เสี่ยงโชคอะไรบ้างครับ
เอ่อน่าจะเป็นอ่าลูกชายก็บอกอ่าอะไรนะสามหนึ่งแปดก็สามเจ็ดสอง
เราเราได้มาจากไหนครับ
อ่าเลขธูปนะครับผม
อ๋อจุดธูปขอใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ถ้ามีโชคมีลาภนี้จะกลับมาอีกไหมครับ
กลับมาครับผม
โอเค
ยังไงก็ต้องพาลูกชายกลับมาอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เนี่ยเดือนเนี่ยเป็นเดือนของการขายที่ละ มานะ หลังจากท่านเสด็จมาแล้วมาอีกสองหนมา น้ำพริกมะเขือเปราะ